โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ แล้ววันนี้เรายังอยู่กันในเกม Monster Hunter Rise EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะ 3 หรือเปล่าวะ เอาเป็นว่าตั้งแต่ New Update มาก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะ มา วันนี้มันสู้
Special quest is coming for you.
กับ อาซูรอส ไม่ใช่ คาเมเรียส ใช่ไหมอ่านว่า คาเมเลียส ใช่ คาเมเลียส มา ไป ลุย
Desolated ruins,
ในซากปรักหักพัง รกร้าง
a thief stalks through the mist.
โจร นั่นคอยย่องอยู่ในหมอก
Driven by a lust for wealth it just cannot resist.
ขับ เคลื่อน ด้วยความ อยาก ที่ยากจะต่อต้าน
Begone, O foul miscreant!
จงหนีไปไอ้เจ้าโง่เขลา
For these are sacred grounds.
ที่นี่น่ะเป็นพื้นที่หวงห้าม
The dead dwell here.
ความตายน่ะมันอยู่ ที่นี่
This is their realm,
ยังพื้นที่ของมันและแกน่ะ
and you've overstepped its bounds.
ก็มาลุกล้ำยังไงล่ะ
But other things live here as well,
แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่นี่
equally concealed.
ปกปิดมิดชิด
So be mindful of your insolence, lest your fate be sealed.
ฉะนั้น จงคิดให้ดี มิเช่นนั้น ชะตาของเจ้าก็จะถูกปิดลง อู้เป็นแอนเชียนส์แล้วเนี่ย โอเคมา แล้วมันหายตัวงี้แล้วเราจะ
This'll be easy.
รู้ไหมว่ามันตอนมันหายตัวมันแบบ มันจะยังไง มันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เราจะไม่รู้เลยป่ะวะ นั่นไงอยู่นั่น โย
Found it. You're done for.
ระเบิดไปก่อนหนึ่งที ถือว่าทักทายอุ้มมันหายไปจริงว่ะ เอาก็ไม่หายขนาดนั้นเนี่ย นี่ไงเราก็เห็นเป็นเงา
Hold still. Here comes the pain.
โดนทุกเม็ด <laughs> กูละสงสารมึงจริงๆ
Hope you've got insurance.
อ๋อไม่โดนละ โอ้โอ เสยก็ให้
This is for my
โอ้โอเฮ้ยมันตีแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนมันพ่นอะไรได้ด้วย เฮ้ยชึบหลบแบบดิจิตอล อยู่ไหนวะ โอเค ปาดขึ้นหนึ่งที
Have a taste of this!
วัดท่าอะไรวะเนี่ย โอ้ติดพิษเฉยเลย โอ้หมอกมาแล้วนรกแล้ว ทีนี้มองลำบากแน่เลย ก็ไม่ลำบากนี่หว่า อือหือ พิษ เฮปีแสดงว่าบินมั่วซั่วไม่ได้
Take this!
ไม่โดน สวยงามแม่งดังบักเลย อืม อืม
Hold still!
อืม เอ้าอยู่ไหนอะ อืม
Making progress!
อืม เอ้าไปไหนวะ
It got away!
เฮ้ยหนีแล้วไม่ยากว่ะอะไรเนี่ยไอ้คาเมเลียนนี่ไม่ยากนะเนี่ย
Fix it!
หรือว่ามันจะ มีท่าเซอร์ไพรส์แน่เลยผมว่า มันต้องยากดิตัวใหม่เลยนะเว้ย
Here comes the pain!
อืม
Hold still!
อืม
This is gonna be prepare for a world of hurt!
อืม โดนพึ่งเฉยเลยบ้าเลย อืม
You're done for!
อืม
This is for my fellow hunters!
อืม
Here comes the pain!
อืม อยู่ไหนวะอยู่นี่
Hope you've got insurance! Making progress! Here comes the pain! You're done for!
โอ้โหผิดจังหวะไปนิดเดียวผมกะว่ามันตุบพอดีแม่งเอ้ย เราดันใช้ท่าก่อนไปแบบเสี้ยววิอะเมื่อกี้ มันเริ่มใช้แต่ท่าไทยแล้ว ทำอะไรวะ โอ้ไปไหนก็ได้ โอ้ เลิกอยู่ตรงขอบขอบมุมมุมอะไรอย่างงี้สักทีดิ
This one's gonna hit hard!
โอ้โห
Oh, not feeling so well.
เฮ้ยอันนี้โหดจริงไอ้ท่าฝนพิษน่ะ เอ้าโดนเหรอเนี่ยโอ้โห ไม่ควรโดน
Hold still! Oh, no, you don't!
หนีอีกแล้ว บ้าจริงเมื่อกี้ไม่ควรโดนเลยผมว่าผมยืนอยู่ตรงแบบตรงไข่มันแล้วนะ
Giddy up! Don't fail me now!
โดนได้ไงวะ ไปไหนคิดว่าจะรอดเหรอ ไม่รอดหรอกบอกเลย
You're done for!
อ้าวโอเค นากาคุก้ามาเลย
This is gonna be good!
เออไปเลยเจ้านากาคุก้าของข้า เอาเลยเจ้านากาคุก้าของข้า เออ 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 เออนี่ไง
Doing great!
กระเด็นกระดอน นี่ก็เล็งหัว เออ เยี่ยมกูดเยี่ยมกูด อืม
Hope you've got insurance!
อื
Here it comes!
ม โอ้โห อันนี้แม่ง เมื่อกี้ผมถ้าเกิดว่าผมเขาเรียกว่าอะไรทะลุทันนะเท่แล้วเมื่อกี้ ล้มเหรอล้มเหรอ โอ้ยมันล้มสองที อย่างแย่ อะไรวะ ท่านี้แม่งเกลียดมาก
This is bad.
เอ้า เอ้า อะไรวะ โอเคขี่คาเมเลียน มา ทีนี้ก็กระแทกเข้าไป
To command.
เยี่ยม
See ya.
อาจารย์ต่อ มา กระทืบมัน กระทืบ
You listen to me now.
มัน กระทืบ กระทืบ
Thanks, buddy.
กระอ้าว กระ ทืบ กระทืบ กระทืบ เออดิ ไง
That'll do for now.
กระทืบเสร็จแล้วฟันต่อ แบบไม่หยุดไม่หย่อน <laughs>
All done.
ดูแล้วไม่น่าจะได้แล่ดูจาก ที่ไอ้นักคุก้ามาซ่าแล้วนะ
I'll put this to good use.
กูว่าไม่ได้แล่ดี
Be careful!
นั่นไงนั่นไง ให้กูได้แล่เถอะกูฆ่ามากับมือเนี่ยเฮ้ยได้โปรด คุณนากาคุก้าครับ โอเค
Gonna need some of.
ไอคูก้า กู มึงได้อันเดียวเอง
I'll put this to good use.
เออ สองอันก็ยังดี <laughs> ไอ้นากาคูก้า บ้าไปแล้ว
We did it!
เฮ้ยลืมดูกี่นาทีอะ10 นาทีนิดๆ ไม่นิดนะเกือบ11นะ